สวัสดีครับ ทำกินเองกับคริสนะครับ เจอกับคริสก็จะเจอกับเมนูอาหารง่ายๆ อร่อยๆนะครับ แล้วก็คลิปสั้นๆครับ วันนี้เป็นไข่ยู่ยี่กุ้งน้ำปลาพริกนะครับ สูตรเด็ดของเราอยู่ที่น้ำปลาพริกครับ เมนูเนี้ยคริสเคยทำขายใน lineman ลูกค้าเดิมๆเนี่ยกลับมาสั่งซ้ำบ่อยมากครับ เผื่อใครอยู่ว่างๆอยากหารายได้เสริมลองเอาไปทำได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าจะทำทานเองเนี่ยก็เหมาะกับวันที่รีบๆหรือวันที่ขี้เกียจไม่อยากทำอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวก่อนไปลงมือทำอาหารนะครับ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ เรามาเริ่มด้วยน้ำปลาพริกกันครับ วิธีทำแบบละเอียดละเอียดเต็มๆเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวคริสจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับคริสเคยทำเป็นคลิปเต็มไว้แล้วครั้งหนึ่งนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ เราจะมาซอยทุกสรรพสิ่งกันก่อนครับ เริ่มจากหอมแดงนะครับ ซอยแบบให้บางที่สุดเท่าที่เราจะสามารถบางได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ถ้วยพักไว้ครับ ซอยหอมเสร็จก็ตามด้วยกระเทียมนะครับ คริสจะใช้ทั้งกระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมจีนผสมกันนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ทั้งเนื้อแล้วก็กลิ่นนะครับ แล้วก็มาถึงคิวของพริกขี้หนูกันครับ จริงๆเนี่ยคริสอยากจะใช้พริกขี้หนูสวนทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเขาหอมดีนะครับ แต่ว่าพอดีว่าพริกขี้หนูสวนที่คริสมีอยู่เนี่ยมีแต่สีเขียวนะครับ ก็เลยต้องอาศัยสีแดงจากพริกแดงจินดาเข้าช่วยนะครับ ซอยละเอียดละเอียดเลยนะครับ ระวังแสบมือนะครับ พอซอยเสร็จแล้วก็ให้รีบไปล้างมือก่อนรอบนึงนะครับ แล้วค่อยมาทำอย่างอื่นกันต่อครับคริสจะบีบมะนาวลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใครสะดวกใช้น้ำตาลอื่นก็ได้นะครับ ใช้นิดเดียวแค่พอช่วยเบลนให้รสชาติมันเข้ากันได้ดีขึ้นนะครับ แล้วคริสก็จะกระชับรสชาติด้วยผงชูรสนิดนึงนะครับ ไม่ชอบผ่านตรงนี้ได้นะครับ เราก็จะคนๆบี้ๆให้น้ำตาลละลายให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาเลยครับ เอาแค่พอท่วมเครื่องของเราพอนะครับ ส่วนใหญ่เราจะทานแต่เครื่องนะครับ ใส่เยอะเสียดายน้ำปลาครับ เรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำปลาพริกของเราไปพักไว้ครับ เรามาเตรียมตัวไข่ยู่ยี่กันนะครับ วันนี้ทาน2คนเนาะ คริสใช้ไข่3ฟอง ถ้าทำขายเนี่ยคริสจะใช้ไข่เบอร์3 2ฟองต่อ1ที่นะครับ ตั้งกระทะกันครับ คริสใช้น้ำมันหมูที่เจียวเองนะครับ คริสว่ามันหอมดี เก็บไว้ในตู้เย็นเขาก็เลยมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบน้ำมันหมูหรือไม่สะดวกเนี่ย จะใช้น้ำมันอะไรก็ได้นะครับ ตามชอบเลยครับ รอให้เขาร้อนสักนิดนึงนะครับ ใส่กุ้งลงไปผัดนะครับ ถ้าใครมีเนย เติมเนยลงไปสักนิดนึงก็จะดีครับ เอาแค่ให้พอกุ้งของเราเปลี่ยนสีนะครับ เสร็จแล้วตักกุ้งของเราพักไว้ก่อนนะครับ ใช้กระทะใบเดิมครับ ไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าเขาแห้งก็จะใส่น้ำมันสักนิดนึงก็ได้นะครับ เอาไข่ลงเลยครับ แล้วก็เขี่ยๆให้ไข่แดงเขาแตกนิดนึงนะครับ วิธีการคนของคริสเนี่ยจะคนในลักษณะที่จะดันไข่ขาวที่อยู่ด้านริมเนี่ยไปตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วไข่ขาวที่ยังไม่สุกเนี่ยเขาก็จะไหลมาตรงริมนะครับ พอเขาเริ่มจะขุ่นก็ดันกลับเขาเข้าไปตรงกลางนะครับ ทำอย่างเงี้ยจนหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเอากุ้งลงครับ ทอดต่ออีกนิดนึงดูความสุกเอาตามชอบเลยนะครับ วันนี้คริสให้ไข่สุกสัก 90% ครับ เพราะว่าคนที่ทานด้วยเนี่ยไม่ค่อยชอบทานไข่ดิบเท่าไหร่นะครับ พอได้ตามที่เราต้องการแล้วก็ปิดไฟไปเสิร์ฟกันเลยครับ ได้ข้าวมาแล้วนะครับ คริสจะค่อยๆสไลด์ไข่ออกจากกระทะนะครับ พอดีว่ากระทะของคริสเนี่ยเป็นขอบสูงไปหน่อยนะครับ อาจจะสไลด์ยาก ถ้าเพื่อนๆจะทำก็ให้เลือกกระทะที่ขอบเตี้ยๆนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวของคริสเอาลงมาก่อนนะครับ แล้วค่อยจัดหน้าต่างเขากันนะครับ ข้าวอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับ ไม่ต้องตกใจ พอดีว่าทาน2คนนะครับ จัดไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคริสจะเอาเครื่องในน้ำปลาพริกของเราโรยลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตกแต่งจานด้วยผักสลัดสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่มีมะเขือเทศไม่มีแตงกวาเนาะ จานมันเลยดูขาดๆโล่งๆไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวไข่ของเราอร่อยใช้ได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมนูง่ายๆ แต่ว่าอร่อยถูกปากนะครับ ทำกินทำขายได้หมดเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวคริสไปแล้วนะครับ เพื่อนๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะครับ ถ้าสงสัยอะไรหรืออยากให้คริสทำอะไรฝากไว้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับไข่ยู่ยี่นะครับทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่เมนูถัดไปเร็วๆนี้นะครับ บ๊ายบายครับ